อืม แล้วรูปใหญ่ที่สุดเป็นไง
หนูโต ฮะ ใหญ่ที่สุดเป็นยังไงเมื่อกี้หายไปแล้วแหละ มันต้องกลับกับดงกับด้านหน่อย
อืม
อยู่ไหนเนี่ยฮะ
วันนี้เอาสีม่วงอย่างเดียวอ๋อวันก่อนเอาสีอื่นแล้ว
นี่ เออนี่ไงแม่ลูกใหญ่ที่สุด
อืม
ส่วนลูกนี่อันนี้ลูกปกติ ลูกใหญ่ที่สุด ดัง ส่วนลูกเล็ก ส่วนลูกเล็กปกติ แค่นี้
อืม
แม่หนูว่าหนูจะประดิษฐ์อันนี้เอาไปรดต้นไม้
อืมทำไงอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเห็นป่ะมันมีรู
จ้ะ
หนูก็จะใส่น้ำแล้วหนูจะแปะเทปกาวถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่แล้วหนูก็จะเอาแปะเทปกาวแล้วเวลาถ้าน้ำมันหมด หนูจะเอาทับเทปมาติดตรงนี้ตอนที่หนูไม่ลดแต่ถ้าหนูจะลดแค่น้ำมันหมดหนูจะเอามาใส่เพิ่ม
อืม อ๋อจ้ะ
มันจะได้ช่วยภาระมันจะได้ช่วยภาระลดต้นไม้ด้วย
อืม
เมื่อกี้ไก่เข้าบ้านเรา หนูก็เลย